สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆ เกี่ยวกับการอัปเดตระบบล่าสุดนะครับ เป็นการเข้าเทรดด้วยสัญญาณ Divergence ที่ทำเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เป็นการเทรดสั้นในแบบ Future Time Frame 5 นาทีนะครับ เอาละครับ เราไปดูกันเลย เนื่องจากเมื่อคืนนะครับ ผมตื่นเร็ว ประมาณตี 2กว่าๆแล้วก็ปรากฏว่าเขามานั่งดูกราฟ แล้วก็นึกขึ้นได้ว่ามีน้องคนหนึ่งเขาชอบเทรดด้วย Divergence ซึ่งตัว indicator ที่ผมทำเอาไว้เนี่ย ก็มีโชว์ Divergence อยู่แล้วนะครับทำไว้หมดแล้ว แต่ทีนี้ว่ายังไม่ได้ทำ alert ก็เลยมานั่งปรับ alert นิดนึงก็คือให้มันแสดงผลแจ้งเตือนเมื่อมีการเกิด Divergence ขึ้นนะครับ ทีนี้มาดูการเข้าเทรดของผมกันเลยนะครับ อันนี้อยู่ที่ประมาณตี 3:40นะครับ ผมเข้าเทรดจากสัญญาณ Divergence ที่เกิดขึ้น โดยการประยุกต์กับการเข้าเทรดใน EP ก่อนๆนี้นะครับ เนี่ยครับเราสังเกตเห็นว่าตอนนี้มีเกิดสัญญาณ bullish divergence ขึ้น สังเกตได้จากมีป้ายสีเขียวคำว่า bull นี่นะครับ ก็คือเป็น divergence ขาขึ้นนะครับ ก็เล็งเลยครับ เรากำลังจะทำการเข้าเทรดนะครับ แต่ทีนี้ว่าหลังจากปิดแท่งนี้ครับ มันมีการเกิดขึ้นของสัญญาณ RSI ที่ตัดขึ้นจากโซน oversold นะครับ เป็นตุ่มสีเขียว ก็คือระบบเดิมของเราที่เราใช้กันมาก็คือ เป็น indicator alert เบอร์ 1 นะครับจะให้ดูนะครับ นี่นะครับเบอร์ 1 start นี่นะครับ ก็จะเกิดตุ่มสีเขียวนี่นะครับ แต่ทีนี้ว่า ผมยังทำการเข้าเทรดไม่ได้เพราะว่าค่า ADX ยังไม่ผ่านครับ อย่างเดิมนะครับ เหมือนเคย ก็คือพื้นยังเป็นสีเทาอยู่นะครับ แล้วก็ประกอบกับบาร์ที่ 2 ก็คือ volume flow indicator เนี่ย มันยังเป็นสีแดงอยู่เห็นไหมครับ ทุกคนนี่ครับบาร์2นี่นะครับเป็นสีแดงอยู่ ผมก็เลยประยุกต์ใช้การเข้าเทรดด้วยสัญญาณ Divergence กับระบบเดิมนะครับ ก็ดูนะครับ ผมก็จะรอจนกดบาร์2กับบาร์3นะครับ จะเป็นสีเขียวทั้งคู่ ก็คือปิดแท่งนี้นะครับ แล้วก็เปิดแท่งนี้ ดูตามเส้นประแนวตั้งนี้นะครับ ก็คือเปิดเส้นนี้ปุ๊บ ผมก็ทำการเข้าเลย แต่ทีนี้ว่าการเข้าเทรดตอนนี้ไม้เนี้ยมันมีความเสี่ยงอยู่ครับ คือ 1 ADX ก็ยังไม่ผ่านเห็นไหมครับ ตอนที่เข้าเนี่ยยังเป็นสีเทาอยู่เลย แต่ว่าเหตุผลที่ลองเสี่ยงเข้าดูเพราะว่า 1 บาร์2บาร์3มันเขียวทั้งคู่ 2เป็นขาขึ้นเป็น Divergence ขาขึ้นซึ่งอยู่เหนือเส้น 200 EMA แล้ว แล้วก็อันดับที่ 3 ก็คือระบบล่าสุดเนี่ยผมใช้ EMA 50 มาเป็นตัวช่วย confirm อีกทีหนึ่งจะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยมันปิดอยู่เหนือเส้น EMA 50 ก็คือเส้นสีเหลืองนี่นะครับ นี่ครับเส้น EMA 50 ปิดเหนือนี่แสดงว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นก็น่าเสี่ยงอยู่ ว่าง่ายๆก็คือว่า EMA 200 จะเป็นเทรนใหญ่นะครับที่เราใช้กันมาตลอดนะครับ ถ้าเหนือเส้น EMA 200 คือขาขึ้น ถ้าใต้เส้น EMA 200 คือขาลง ในขณะเดียวกันใช้เส้น EMA 50 คือเส้นสีเหลืองมา confirm เป็นเทรนย่อยในเทรนใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดราคาปิดเหนือเส้น EMA 50 เนี่ยก็แสดงว่าเป็นเทรนย่อยที่เป็นขาขึ้น ก็น่าเสี่ยงอยู่ เพราะฉะนั้นก็เลยลองเข้าไม้นี้ดูนะครับ ปรากฏว่า ผมไปออกตรงนี้แท่งนี้นะครับ ก็ได้กำไรอยู่ที่ RR ที่ 7 เลยนะครับ ท่านั้นยังไม่พอครับ หลังจากเข้าไม้นี้เสร็จเนี่ย เกิดอะไรขึ้นครับ ดูจากใน indicator ตัวนี้นะครับ มันเกิด bearish divergence ตามมาติดๆกันเลยครับ เพราะนั้นก็เลยทำการเข้าเทรดเลยครับ แต่ทีนี้ว่าตามกฎของเราคือเราจะไม่เข้าเทรดเมื่อบาร์2กับบาร์3ไม่ใช่สีเดียวกัน ทีนี้ก็รอไปครับ พอเกิดตรงนี้ปุ๊บ จะเห็นว่าบาร์3ยังเป็นสีดำอยู่นะครับ ยังเป็นการขาช่วงไป จนกระทั่งมาถึงบาร์นี้เป็นสีแดงทั้งคู่แล้วนะครับ บาร์2บาร์3ทั้ง volume flow indicator แล้วก็ money flow indicator นะครับ แล้วผมก็เลยทำการเข้าเทรดเลยนะครับ 1 คือสัญญาณ divergence เกิดขึ้นเป็น bearish divergence นะครับ แล้วก็บาร์2กับบาร์3เป็นสีแดงทั้งคู่ เข้าเทรดเลยนะครับ อันนี้ก็ได้อยู่ที่ 3.24 RR นะครับ ทีนี้มาดูการตั้ง alert บ้างครับ ที่ผมปรับปรุงเพิ่มเติมก็คือว่า alert ตอนที่เราเคยใช้เนี่ย เบอร์ 1 ก็คือ start กับเบอร์ 2 ที่เป็น 2 บาร์บาร์2บาร์3สีเดียวกันเนี่ย ตอนนี้ผมมีremark เพิ่มเติมว่า divergence เอาไว้เนี่ย ทั้ง 2 ตัวนะครับ ทั้ง 2 alert เบอร์ 1 กับเบอร์ 2 เนี่ย ผมเพิ่มโค้ดให้แจ้งเตือนเมื่อมีการเกิดขึ้นของ divergence ทั้ง 2 ขาทั้ง bullish divergence กับ bearish divergence ไว้ให้แล้วนะครับ นั่นหมายความว่ากรณีที่เราตั้ง alert เป็น start ปุ๊บเนี่ย เราถ้าเกิดว่ามันยังไม่มีการตัดกันจากโซน overbought หรือ oversold เนี่ย แต่ถ้าเกิดว่ามีการเกิดขึ้นของ divergence เนี่ย ระบบก็จะแจ้งเตือนเพิ่มเติมด้วยนะครับ ทีนี้ก็จะเหมือนกันกับเบอร์ 2 นะครับ ที่เราตั้งเอาไว้ว่าเพื่อให้บาร์2กับบาร์3เป็นสีเดียวกันนะครับ ในตอนนี้ถ้าเกิดว่าถึงแม้มันจะยังไม่เป็นสีเดียวกัน ถ้าเกิด divergence ปุ๊บระบบก็จะแจ้งเตือนให้กลับมาดูที่กราฟมาดูที่หน้าจอนะครับ ก็สะดวกสบายครับเหมือนเดิมไม่ต้องทำอะไรรอสัญญาณจาก alert อย่างเดียว เอาละครับทีนี้ มาดูตัว เส้น 50 EMA เนี่ยบางคนเห็นว่าผมไม่ได้เอามาจากตรงไหนแล้วตรงนี้ไม่มีตรงนี้ไม่มีจริงๆแล้วมีอยู่ในตัว combo ตัวนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตัว combo ว่าผมทำอะไรไว้ให้บ้างนะครับเผื่อตกหล่นไปจะได้อธิบายในคลิปนี้เลยก็คือตรงนี้นะครับเข้าไปที่ setting ของ ตัว combo หมายเลข 13-7 นี่นะครับ ไปดูที่ส่วนของสไตล์จะเห็นว่าทุกอย่างทำไว้ให้หมดแล้วครับอยู่ที่ว่าจะเลือกใช้หรือไม่ใช้ท่านเอง นี่ครับ EMA 2 ที่ผมติ๊กถูกเนี่ย ถ้าติ๊ก เอาออกปุ๊บเส้น EMA 50 สีเหลืองก็จะหายไปเห็นไหมครับ ติ๊กอีกทีมาแล้ว ผมตั้งไว้ ผมเขียนเอาไว้สำหรับ ระบบที่เผื่อไว้เป็น4เส้นเลยนะครับ1 2 3 4ส่วนทั้ง4เส้นนี้มีค่าอะไรบ้างก็ไปดูที่ Input นะครับ นี่ครับในส่วนของ EMA นะครับ1 2 3 4 เส้น4เนี่ยเราใช้เป็นหลักอยู่แล้วก็คือ EMA 200 แล้วก็เพิ่มเติมในเส้น3ตอนนี้ ที่เพิ่มมาเส้นสีเหลืองนี่นะครับคือ5 EMA 50 อย่างที่บอกนะครับ ส่วนถ้าใครจะเพิ่ม 1 เพิ่ม 3 เพิ่ม 2 อะไรนี้ก็ว่ากันไปนะครับ แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวก่อน 50มันอยู่ซ้ำอยู่เส้น3โอเคเส้น3นี่ครับเป็นสีม่วงนี่นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีเหลืองก็ได้ ผมชอบสีเหลืองครับไม่เห็นชัดดี โอเค นี่นะครับ3 4ติ๊กเอาออกนะครับนี่ ออกเอาเข้าได้ปกติ แล้วก็อันอื่น ก็จะมีADX นี่ที่เป็นพื้นเทานะครับ นี่ครับ ทำเผื่อไว้ให้แล้ว อันนี้คือเปิดตลอดนะครับ ค่า default จะเปิดไว้ตลอด ส่วน bar color นี่มาจากระบบ อื่นๆนะครับ ก็ทำเผื่อไว้ ก็ไปลองเล่นด้วย อันนี้เป็น Trend Trader Strategy นะครับ เป็นเส้นที่บอก เทรนย่อยอีกที จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ครับ แล้วก็ จะมี Bollinger Band ไว้ให้ด้วยนะครับ Bollinger Band Basic เส้นกลาง แล้วก็เส้น upper เส้น lower อันนี้ไม่ได้ใช้นะครับ ก็ปิดไป ที่ต้องเปิดแน่ๆคืออันนี้ครับ AR Stop Loss นะครับ ทั้งบนล่าง นะครับ แล้วก็มี Parabolic SAR ให้เลือกใช้นะครับ ถ้าเกิดใครต้องการจะใช้ Parabolic SAR ก็เปิดปิดที่นี่ได้นะครับ เส้น How MA อันนี้ที่ผมชอบอีกอันนึง แต่ว่าไม่ได้ใช้ในระบบนี้นะครับ ก็ปิดไป ส่วนสัญญาณซื้อขาย ก็ถ้าใครสนใจก็ลองเปิดเล่นดูครับ แต่ว่าผมทำเผื่อไว้เฉยๆเอาละครับ ทีนี้ ก็คงเคลียร์แล้วนะครับว่าระบบ combo ตัวนี้จะมีอะไรให้เราบ้าง ก็อยากเล่นอะไรก็ลองเล่นดูได้นะครับ แต่ในระบบนี้ที่ใช้ก็คือมี ADX นะครับ EMA 2 เส้น 50 กับ 200 นะครับ แล้วก็ ATR ไว้สำหรับทำ stop loss นะครับ โอเค ทีนี้ก็ จริงๆแล้วผมตั้งใจว่าหลังจากคลิปที่แล้วครับ ตั้งใจว่าจะทำคลิปสำหรับคนที่จะเริ่มต้นเทรดใหม่ๆแบบ blank เลยไม่รู้อะไรเลยเนี่ยจะเริ่มต้นยังไง ผมก็ทำการรวบรวมพวกคลิปต่างๆที่ควรจะศึกษาตั้งแต่ต้นจนกระทั่งเทรดเป็นนะครับ แต่ทีนี้ว่า มันเกิดคลิปนี้มาแทรกซะก่อน ก็เอาเป็นว่าแจ้งเอาไว้แล้วกันนะครับ ว่าคลิป ตั้งแต่คลิปหน้า เป็นต้นไปเนี่ย ใครที่ยังไม่มีความรู้ทางด้านการเทรดเนี่ย ผมก็จะรวบรวมพวกองค์ความรู้ต่างๆ มาให้ตั้งแต่ คลิปที่ 1จะเป็นคลิปหน้านะครับ เป็นคลิปแรกเกี่ยวกับ การปูพื้นระบบการเทรดนะครับ ไล่ไปจนกระทั่ง การใช้ indicator ในแต่ละอย่าง นะครับ แล้วก็ strategy แต่ละอย่างที่นิยมใช้กัน จนถึงสุดท้ายแล้วเนี่ย เมื่อเราขมวดปมแล้วเนี่ย คุณจะได้ระบบเทรดที่เป็นของตัวคุณเองที่คุณชื่นชอบ เพราะว่าการเทรด 100 ครั้งด้วยระบบเดียวเนี่ย มันจะดีกว่าการเทรด 100 ระบบระบบละครั้ง นะครับ สิ่งที่ผมหวังก็คือว่า ระบบของผมอาจไม่ใช่ระบบของคุณ ระบบที่ผมใช้ดีคุณอาจจะใช้ไม่ดีก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าติดตามช่องผมไปเรื่อยๆเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ย คุณจะได้ระบบที่เป็นโน้ตฮาวของคุณเองสำหรับการเทรดของคุณเองนะครับ รวมไปถึงสุดท้ายแล้วก็ผมก็จะสอนเกี่ยวกับการเขียน indicator ใช้เองอย่างที่ผมทำเนี่ยนะครับ แล้วก็การ modify ที่มีอยู่แล้วใน TradingView อ่ะ เอามารวมกัน หรือว่าการปรับแต่งค่าต่างๆ เพื่อสำหรับใช้ในระบบการเทรดของคุณเอง ถ้าชอบก็ กดไลค์กดติดตามไว้ ข้างล่างนี้เลยนะครับ ส่วนใครที่ต้องการจะสนับสนุนค่ากาแฟกับผมก็ สามารถ donate ไว้ที่ ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับใน description ครับ ส่วน indicator ที่เห็นในคลิปนี้ทั้งหมดเหมือนเดิมนะครับ คุณสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ใน Discord ที่ผมทำเอาไว้นะครับ ในลิงก์ที่อยู่ใน description เหมือนกันนะครับ ทุก indicator ที่เห็นเนี่ยจะเป็นตัวล่าสุดเสมอนะครับ ถ้ามีอัปเดตปุ๊บผมจะทำ remark เอาไว้ในห้องดาวน์โหลด indicator นะครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็สั้นๆครับ แค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ